มิกกี้เมาส์ six difference เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมาร้ายแล้ว โอชื่อไร เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับวูดดี้บอลส้ม เปียบ
I don't know who you are,
เด็กผู้หญิงนางฟ้าทำเหมือนกับวูดดี้ซอทั้งทีมเปียบเด็กผู้หญิงกีเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายกีเด็กผู้ชายก็ไม่น่ารัก
and I don't know where you've been. Always out on your own. Always down on your knees. Now you know I need a miracle, a star-crossed lover, an arrow in my heart. I need a rainy day in an endless summer, a pocket full of
มินตี้ อยากจะ print ซี บี เอส Television Distribution หน้าตาเหมือนท่านโดนซาเฮอร์อยู่หอห้วยปุ้มเปียถูกมันอยู่นี่ มินตี้ไทยไม่ไหวหัวอย่าไปแค่อีตัวสีส้มแล้ว เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำมาก่อนวูดดี้บอสส้มเปียบ เด็กผู้หญิงนางฟ้าทำมาก่อนวูดดี้ซ้อนทั้งทีมเปียบ จัดการเด็กผู้หญิงกิ๊กจัดการเด็กผู้ชายกิ๊กเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารักมาก I could be red. <laughs> What's the color? I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้ายแล้ว อันนี้หาเมื่อไหร่ก็หาเจอ หา different different มินิมาทำแบบนี้ไม่น่า รักเลย
I don't know who you are, and I don't know where you've been.
นี่คือเมนูนั่นนั่น อันนี้หาไม่เจอ นี่ก็หาเจอ
Always out on your own.
different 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 different
Always down on your knees.
หาดอกเดซี่หาไม่เจอ หาเมื่อไหร่
Now you know I need a miracle, a star-crossed lover, an arrow in my heart.
ก็หาไม่เจอหาเจอแล้ว
I need a rainy day in an endless summer, a pocket full of stars.
ใกล้จะหมดเวลา ทำแบบนี้ช้าจังหรือว่าเร็ว
I don't know who you are, and I don't know where you've been. Always out on your own.
ทำอะไรของมินนี่ มาเนี่ย
Always down on your knees. Now.
หมดเวลา เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be red เด็กผู้ชายไม่น่ารัก Cooking เกมทำอาหาร เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบรรทัดเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ เด็กกำลังเล่นเกมทำอาหาร เดี๋ยวพี่มินตี้สาวน้อยต้อง ปิด ซี พี เอส Television Distribution หา หา มินตี้อยากจะเปิด พาราเมา เอา เอ็น ซี ไอ เอส Credit เบิร์ดนี่ณัฐวุฒิ เหมือนผู้หญิงแก้ผ้าไว้ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนแม่จะตีเอาบาร์บี้ผีเด็กผู้หญิงไม่น่ารัก ทำแบบนี้กับหมูย่างไง เกิดอะไรขึ้นไอ้นี่ก็ยังไง
กล้องวงจรปิดมันบอกว่า ไม่เคยทำอะไรผมได้ บอกเลยบ้านหลังเนี้ย อย่างชิล
อันนี้ไม่ได้ยา โอ๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวาอันนี้ไม่ได้ยังไง อันนี้ธนภาพสุพรอันนี้นี่นุ่นโมยา อันนี้นี่ไม่ได้ไง อันนี้เวฟไงวะ อันนี้เทพนมไง โอ๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา อันอันนี้น่าจะยังไงบอกอย่าอันนี้ไม่ได้ ได้ยินเสียงปุ๊กก้าปุ๊กก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยเรากับวิธีว่าซอเฟีย น่ารักชะมัดมีผู้เป็นไอพี กี้
Gotta get up, I gotta get going. I'm gonna see a friend of mine. He's round and he's fuzzy. I love him because he's just Pooh Bear, Winnie the Pooh Bear. Looking for fun, chasing some honey.
อันนี้นิตยา อันนี้หญิงวรการ ซี บี เอส Television Distribution ทำแบบนี้ทำไมหน้าตามันหน้าตาซ่าหอยู่ของคุณปุ้มเปียถุมเดี๋ยวพี่มิตตี้ไทย ผีไทยสิบห้าพี่ติว่าไงอยากเป็น เอ เค อี สีส้มแล้ว โอ้ยบ้ามาก เดี๋ยวมินตี้เอา short version หนูเป็นเด็กดีมากแล้วนะคะ มุยอะ ปุกก้า เป็นเด็กผู้ ปุกก้าบอกว่าที่วัดส้มนี่ดวงดี ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงว้าวปุกก้าบอกว่าที่อามวยมาทำมันบางมาส้มเน็ตยาปุ๊บ
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วยเจ็ดคุณสมบัติจากกาเวสคอนห้องแอคชั่นชนิดน้ำ
เด็กผู้หญิง ไอผี จะมา เล่นซ้ำบ่อยที่สุดไอ้นี่ยิงเดียวพอ นี่เด็กหญิงสุริการคุณซ้ำไงมอนน่ารัก อันนี้ไอ้หญิงแก้มไง เดี๋ยวอยากได้เลย Is this one sad เพลงทำให้เศร้าทำแบบนี้ผีแล้วอย่ามินตี้ ซี บี เอส Television ที่ทีบุญสร้างไอผีแล้วถ้าจบไปแล้วไอผีสิบห้านี้สีเขียวในวุ้แล้วอย่าไปเคอีตัวสีส้มแล้วอย่าพี่เจไปบอรินอลาไม่น่า เดี๋ยวบีเจไข่เจียวบีเจไก่ไก่สีฟ้าไปตอนอะไรว่าเป็นเดต้าอาสวัสดีไข่ไข่เจียวหมูทอด เบบี้บอม ไข่ดาวมาทอดริฟ มาม่าใส่ลูกชิ้นปลาหนูให้ฟังก็เรื่องของอะตอม บีเจเบบี้บอมริฟนอนหลับไม่น่ารัก อาส้ม เวงกับไม่เซงงานสั้น เวฟกับไม่เซงงานสั้น เกิดอะไรขึ้นผีตัวผู้หญิงผู้หญิงไม่น่ารักผีไม่น่ารักเหมือนกันหนูจะเอา ซี บี เอส Television Distribution ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนฮาเดอร์ซ่าอยู่หอห้วยปุ่มเบี้ยถูกมันอยู่นี่เดี๋ยวผีหลอกนะเดี๋ยวพี่มิตตี้ถ่ายผีทำไทยสิบห้านายวุฒิแล้วทำแบบนี้มันไก่เคอีตัวสีส้มแล้ว เออส้มโกดเดี๋ยวที่โตเลยสีกินถูกต้องเลยนะคะ บีเจเบบี้บอล สยามพารากอนสีขาวอาวูด เกิดอะไรขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้นะเจสสิก้า เอีย เจสสิก้าอีเหี้ยเดี๋ยวเจสสิก้าอีเหี้ยเจสสิก้าอีเหี้ย อุ้ยตกใจหมด มินตี้อ่ะได้ ซี บี เอส นั่นหน้าตาเหมือนฮานาโดซาเฮยอยู่หอห้วยปุ้มเบี้ยหน้ามินตี้ได้สิบห้านี่สีเขียวนายเนวอยากเป็นเอเคอีตัวสีส้มแล้ว พารามาเทเลวิชัน ฮือเอิร์ธ นี่บาทิตา จะเป็นเด็กดีแล้ว มินตี้เป็นผู้หญิง มินตี้เป็นผู้ชาย เบบีผู้หญิง เบบีผู้ชาย <laughs> อันนี้ทัศน์ไง หยุดนะ เออต้องโกรธมินตี้อาซิซีจักรีนผู้ที่สาดไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่มินตี้ทายยีสอวรการพรหมเทพ หนูเป็นเด็กดีแล้วนะคะ นี่นาเดียพร เป็ด เล่นซ้ำบ่อยที่สุด ได้ว้ายกูกลับไม่ได้เลยทำกับวิธีวัดลมเมีย เด็กผู้ชาย I could be red. What's the color? Finally. ขนมเค้ก At do คูดซีและนี่คือชิงอาบ้าน่ารักมากสอนปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับว้าวชิงอาบ้าไม่น่ารักน่ารักมากๆปุกก้าไงวิวาไม่น่าปุกก้ากับวุฒิวัฒน์ส้มหน้าตาเหมือนหมวยเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเจสสิก้าอีเหี้ยเดี๋ยวปันปันโบกับไล่ไล่บีเอ็มกับเว็บนี่เด่นนี่เออนี่ไม่เกิดอ้าวอ้าวนี่นี่นี่คนไหนมาผู้หญิงไม่ท่านงานนี้นะพงปันปันฉีดวัคซีนคนนี้คือบีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่ไหวไม่ไหวก็ตามเดียวไอ้เหี้ยยี่สองวันอาการเอิร์ธอีนาด้านเดี๋ยวมีตีสี่พันทาวดีเดี๋ยวปันปันฉีดวัคซีนเดี๋ยวโป๊กกับไล่ไล่เด่นกับเอิร์ธพี่ไอกับไอ้นายเดี๋ยวเรียกเว็บ
ถ้ายังเสียงดังอยู่แม่จะมาอยู่มานอนตรงนี้นะ
ต่อไปนี้มิตี้ไม่เสียใจแล้ว
เงียบเลยนะ
เงียบเลยนะคะ บี เจ Baby Bob รีฟนอนหลับไม่น่าไม่ใช่อาจารย์เดียวไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายเดี๋ยวบีเจเบบอริงนอนหลับไม่น่ารักเว้ยเหมือนแต่กาตอนเดียวนินกอินกอนิกาเดี๋ยวบีเจเบบอริงนอนหลับไม่น่ารักเดี๋ยวบีเจเบบอริงนอนหลับไม่น่ารักอ่ะเจอแล้วบีเจเบบอริงนอนหลับไม่น่ารักบีเจเบบี้บอยไม่ใช่หาตอนนี้อ่า เออ นี่ แพรวาไม่กินผัก เอิดเอิดเอิดแพรไม่กินผัก แพรไม่กินนม แพรจะกินไก่ทอดเออ เออก็ทางการบอกว่าสวัสดีหญิงเจียพ่อใจยัง อันนี้ว่าได้ไง บีเจ เบบี้บ๊อบ ริฟ นอนหลับ ไม่น่ารัก ทำแบบนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์นายผี หา อย่ามินจี้อ่ะคนวีเจเบบี้บ๊อบรีฟ บี เจ เบ บี บ๊อบ รีฟ นอนหลับ ไม่น่ารัก หาไม่เจอ บี เจ Baby Bob รีฟนอนหลับไม่น่ารัก บี เจ Baby Bob รีฟนอนหลับไม่น่ารัก ไม่น่ารักเลยเออเวฟทำให้ใจหาตอนยับ